ตอนที่เราบ่เก่ง ตอนที่เราบ่รวย ตอนที่เราบ่มีสิ่งที่เราตามหาคือหยัง สิ่งที่เราขาด
ขนมจีนกับวุ้นเส้นของเวียดนามนะคะ ตีนไก่ โอ้ ข้นๆพี่น้อง สี่ห้าตีน กระปู อยากกินกระปู แก้มกระปู กระปูดองล่างแล้วเด้อจ้ะ
ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ อายผู้ตั้งกล้องบ่เคยเซิ่ง บ่เคยตรงอะนะ อ่ะมา ได้การบ่ ได้การอยู่บ่ยาย กล้องหลังนะค่อยก็ต้องกะเอาความเป๊ะ สวัสดีค่ะทุกคนจ้า มื้อนี้อายพาพี่น้องมากินขนมจีนบ่แม่น วุ้นเส้นเวียดนาม น้ำยา น้ำยาตีนไก่ ตีนไก่เป็นอะไรที่อร่อย เบิ่งนี่ พ่อใหญ่คุยนำน้องเพิ่นนะจ๊ะ โอ้ย ล้วนซุยขนาดเลย <laughs> ล้วนซุยปั่นดินค่อยไหม ค่อยมีกระปู กระปูน้อยค่อยดองเอา มีคอมเมนต์บอกว่าน้องไอล้างสิจะได้ไม่เค็ม ไอลืมคิดณตอนนั้นมาไอล้างแล้วบัดนี้กินพอดีเลย อือหือ อืมแบบกระปู อืมอืมเส้นนี้แซ่บ จักบาทจำบ่ได้ สี่ห้ายูโรเนี่ย แต่ได้กัน อือหือ อร่อยแห้งแหน่จนบ่ถึกปาก ผักอร่อยลงไปจ้ะ ขาดแต่กกหอม สิมีกกหอมมันก็สิได้แล้วมันก็สิเลิศ หนาวแฮงเด้อมื้อนี้บ่ได้ไปหาเห็ดดอก ลืมขายของครีม สามร้อยห้าสิบ ดีท็อก ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทจะโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นหลายทักมาโลด แล้วก็มีเป็นขนมจีนอบแห้งครีมกันดงกันแดกปลาดงปลาแดกบ่ได้ตั้งวางขาย บ่ได้วางโชว์นะ แต่ว่ามีขายนะคะทุกคนนะคะ ขนมจีนอบแห้งน้ำหนอกน้ำนัว ทักมาโลด หนึ่งสองสามสี่ห้า KPP ในไลน์นะคะทุกคน แซ่บมาเนี่ย อืมไม่ทาลิปชนิดบ่บ่ work มากเลย ลิปสีเก่าบ่มีละ สีชมพูอ่ะ สาวหวานต้องสีชมพูได้เนาะ บ่มีจ้ะ มันหมดอยู่นี่ก็บ่มีขายของเมเบอรี อยู่ประเทศไทย ก่อนที่อายสิมาอายก็ไปเบิ่งก็บ่มีสีนี้หมดไม่ผลิตสงสัย ขึ้นจะกินอันนี้ แรกๆว่าสิตำบักหุ่ง บ่ตำละ กินเลย เส้นแซ่บ อืมแล้วก็ อ้ายเคยอยู่ฮอดเดือนธันวาบ่ บ่รู้เลยจ้ะต้องรู้สึกว่าปีนี้หนาวแรง จำบ่ได้ว่าปีแรกที่มาอยู่นะฮอดบ่เดือนธันวา ก็บ้าน เมื่อเช้านี้คุยกับแม่ แม่ถามว่าเดือนใดสิมาแม่เบิ่งวิดีโอแม่ น้ำตาไหลนำว่าซั่นอ้ายเลยบอกพู้นล่ะแม่เอ้ยสงกรานต์พู้นละ จั่งพ้อกัน คิดฮอดเขาอดเอาย้ายแล้วจ้ะ ความอดทนเราต้องเป็นเลิศนะคะ ตรงนั้นคือหน้าที่ตรงนี้คือหัวใจพู้นแหล้ว บ่เป็น ไผได้อยู่บ้านเราน่ะมีความสุขที่สุดแล้วพี่น้องเอ้ยอย่าอิจฉาคนได้อยู่ต่างประเทศดอกเด้ออีหลี มันบ่ได้สวยงามดอก คนที่ใฝ่ฝันมาอยู่ต่างประเทศน่ะ ก็มันก็เป็นความคิดของเขาเจ้าเนาะสำหรับตัว บ่เคยใฝ่ฝันเลย สิ่งใดที่เราใฝ่ฝันเราสิบ่ได้ตามที่เราใฝ่ฝันพี่น้องตั้งแต่พี่น้องรู้จักอ้ายน่ะอ้ายเคยอยู่ประเทศไทยอยู่ว่าพี่น้องเบิ่งเอา ไปตลอดรอบโลกอยู่ <laughs> บางเทื่อเราก็อิ่ม อิ่มในการที่มาอยู่ต่างประเทศ คนที่เพิ่งมาเบิ่งอ้ายปีหนึ่งอ้ายเบิ่งแล้วที่เพิ่นคอมเมนต์ว่า เพิ่งมาอยู่สามปีเบื่อแล้วเหรอ หรอพี่อยู่ตั้งยี่สิบสามสิบปีพี่ยังอยู่ได้เลย สามปีนี่คือฝรั่งเศสด้วยจ้ะอิตาลีเด้ ญี่ปุ่นเด้เกาหลีเด้พี่น้องชีวิตอ้าย ไอคิดว่าชีวิตต่างแดนนะ ประมาณ แปดเก้าปีมั้ง อืม ก็ไม่ได้แปลว่าอิ่มหรอกจ้ะถามว่าอิ่มไหมก็ไม่ได้แม่นว่าอิ่มจ้ะเพียงแค่ว่าอยากเมือบ้านอยากอยู่บ้านแล้ว ถ้าถามว่า ทำไมไม่พาปากลับไปอยู่เพิ่นบ่ไปเนาะจ้ะเนาะไอเคยเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปไปแล้วตอนนี้ อนาคตบ่รู้จ้ะ เพื่อเพิ่นเป็นใจอ่ะ อยากอธิบายให้ฟังอยู่เรื่องที่ ถ้าเป็นพี่แบบ พี่หาทำงานนะคะแฟนทำงานเราทำงานแบบนี้พี่น้องจ้ะถ้าสมมติว่าแฟนเราทำงานอะ feel ของคนเราอะ feel ของคนที่ถ้าสมมติว่าเราคบแฟนทำงานอะเราทำงานแน่นอนแต่ถ้าสมมติเราคบคนวัยเกษียณเนี่ยเขา เอาเฮาเนี่ยคือเขาไม่ได้ต้องการให้เราเฮ็ดงานนะจ๊ะ โดยส่วนมากแล้วเขาต้องการคนที่ดูแลแล้วก็ไปเที่ยวไปกินไปเอียนนะพระเจ้านะคะทุกคน เกือบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เขาไม่ได้ต้องการแบบว่า เขาจะเกษียณอายุแล้วเมียไปเฮ็ดงานนะคะผู้ชายวัยเกษียณโดยส่วนมากแล้วเขาจะเอาเมียมานี่คือเขาเลี้ยงได้นะทุกคน เขาเลี้ยงได้ดูแลได้นะคะโดยที่เราไม่ต้องทำงานเขาก็เบิ่งเขาได้ ไม่ดูไม่ได้ดูแลแบบ อดๆอยากๆเพราะ แต่ว่าที่ไอ้บ่แสวงหาแนวที่ ไอ้ขาดเนาะที่แบบว่า แนวกินบ่ได้กินเนาะสิว่าง่ายซะ เพราะว่า ไอ้เกรงใจนะคะไอ้เกรงใจพ่อใหญ่นะถ้าถามว่ามะละกอหน่วยละห้าร้อยซื้อได้บ่ซื้อได้แน่นอนพ่อใหญ่เพิ่นให้ซื้อได้แต่เฮานี่อะไอ้เกรงใจเพิ่นนะ ใช่อยู่ว่าเฮาเป็นผัวเมียกันจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แต่ เพิ่นหาเงินมาทางชีวิตของเพิ่นนะบางเทื่อนะความคิดของอายอายคิดแบบนั้นจ้ะอายก็อีหยังที่ประหยัดได้อายก็ประหยัด กุ้งหอยปูปลา คืออายบ่ได้กินดุก็บ่แม่นว่าเลาบ่ซื้อให้อายกิน นะคะ เพิ่นซื้อให้อายกิน แต่ว่าตรงอายอยู่นะมันต้องเข้าในเมืองจ้ะ กินไปก็จ่มไปตามสไตล์อายนี่แหละหมู่พวกบ่มี มีความสุขที่ได้กินผักส่ำนั้นตั่ว เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อ ปารีสนะคะ จำได้ซื้อ ประมาณ จักปีสามสี่ปีบ่จำบ่ได้ แต่จำได้ว่าซื้ออยู่ไสอะนะแต่จำบ่ได้ว่าซื้อตอนใด ตอนไปเที่ยวปารีสเทื่อแรก บ่หมดอีหรือเบิดตีนนะ ต้องกินให้หมดนะคะ เนี่ย เพราะว่าเทมาแบบนี้แหละ บูดแน่นะ ขอแค่มีเครื่องปรุงอันนะอยู่ได้ หาฝรั่งที่แบบไม่ทำการทำงานอย่างเงี้ยหาที่ไหน ถ้าเราหาวัยกลางคนอะ เราได้ทำงานแน่นอนนะคะวัยทำงานอย่างเงี้ย อีกอย่างหนึ่งเราก็บ่กล้าอยู่ซื่ออะ ถ้าเราเฮ็ดงาน ถ้าเขาเฮ็ดงานเราก็ต้องเฮ็ดงานเนาะ นอกจากว่าเรามีลูก เราอยู่เลี้ยงลูก แต่ถ้าสมมุติว่าเขาทำงานอย่างเงี้ย เราอยู่เรือนซื่อๆแบบนี้ มันก็บ่แม่นแนวแม่นบ่ เราก็ต้อง ไปทำไปทำงานกับเขา ช่วยกันทำมาหากิน นะคะ หาคนที่บ่ให้เฮ็ดงานบ่หา เดี๋ยวส่วนมากนะหาคนที่วัยเกษียณนะจ๊ะ อืม บ่ได้เฮ็ดงานแน่นอน แต่ แต่ว่า เราสิเจอ คนที่เงินหลายบ่หลายก็อยู่ที่ดวงของเราแล้วบัดนี้ บางคนเงินเกษียณก็แค่สี่ห้าหมื่น หกเจ็ดหมื่นนะคะ บางคนก็แสนสองแสนสามแสนดูแบบสบาย ค่ะอยู่ที่ดวงของเราแล้วพี่น้องบัดนี้ อืม บางคนวัยเกษียณ เอาเราไปอยู่นำ กินอึดๆอยากๆบ่ให้เฮ็ดงานนำก็โอ๊ยก็เซาเถาะพี่น้อง อยู่ผู้เดียวซะ สมัยคุมื้อนี้ผู้หญิงเขาเจ้าเก่ง หาเงินเก่งกว่าผู้ชายบ่จำเป็นต้องให้มีผู้ชายเลี้ยงก็ได้ อีหลีเด้อนี่คือเรื่องจริงนะคะ ผู้หญิงคุมื้อนี้เขาเก่งกว่าผู้ชายนะคะ หางานหาเงินได้หลายกว่าผู้ชายอีก บ่จำเป็นต้องไปหาผู้ชายรวยเลย ขอแค่ผู้ชายที่ขยัน นะคะ ทำมาหากินสำคัญชีวิต เซาคิดคือแต่ก่อนซะ เซาคือคือแต่ก่อนซะ ที่อยากได้ผัวฝรั่ง เพื่ออยากให้เขาเจ้าเลี้ยง เพราะว่าเขาเจ้ารวย ความเป็นจริงแล้วเขาบ่ได้รวยจักเม็ด เขาก็คือเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย หาเช้ากินค่ำแต่เพียงแค่ว่า ฝรั่งเวลาเขาเฮ็ดงานมาเนี่ย เขาเฮ็ดงานอย่าบอกไอ้ว่าคนไทยด้วยจ้ะแต่ว่าไอ้ว่าให้ฟัง ฝรั่งอะเวลาเขาเฮ็ดงาน เขาก็สิเฮ็ดงาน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 พอเวลา holiday เขาก็ไปชาร์จแบตของเขานะคะ บางคนก็มีความสุขในการที่จะไปท่องเที่ยว บางคนก็มีความสุขในการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคะ เวลาที่เขา holiday ก็คือกับพี่น้องเห็นนั่นแหละ บางเทื่อเขาเจ้าก็ไปเที่ยวประเทศไทยนะคะ พอเขาเห็นเขาเจ้าไปเที่ยวประเทศไทยเขาคือแต่ว่าเขาจะมีเงินความเป็นจริงแล้วคือเขาทำงานประมาณหกเดือนนะ บางคนก็มีอ่า holiday สองเทื่อแม่นบ่หกเดือนเทื่อแม่นบ่ก็สิมีสองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้อง เขาไปท่องเที่ยวเขาก็สิคิดแต่ว่าเขารวยแม่นบ่ความเป็นจริงแล้วเขาก็เฮ็ดงานคือกันนะ เพียงแค่ว่าหนึ่งคือเงินเดือนเขาสูงกว่าเราแต่ว่าการใช้จ่าย การใช้ชีวิตก็แพงกว่าเราเหมือนกันนะ ทุกคนมันอยู่ที่ว่าเราจะเก็บบ่คือบ้านเราเนี่ยเอาเงินเดือนหมื่นกว่านี่เราสามารถเช่าห้องเดือนละสองพันห้า สามพันได้นะ แต่บ้านเขาเจ้านี่พี่น้องเงินเดือนหมื่นเงินเดือนหนึ่งแสนมาเนี่ยเช่าห้องก็ไปแล้วสามสิบเปอร์เซ็นต์ละสามหมื่นแล้วบัดนี้เอานั่นแหละค่ะ มันก็เลยแบบว่าเราบ่บ่สามารถเปรียบเทียบกันได้ว่า เออ ฝรั่งรวยนะสำหรับตัวอายแล้ว ณ ปัจจุบันนะคะ ทุกคนอายบอกเลยว่าอายบ่ได้แนมหาคนรวยอายแนมหาคนขยัน คนที่เข้าใจเราคนที่ฮักเราอายว่ามันก็พอแล้ว แต่ก่อนเด้แนมหาคนรวยตัวเนาะเพราะว่าหยังเพราะตอนนั้นเราไม่เก่งไงทุกคน ตอนที่เราบ่เก่ง ตอนที่เราบ่รวย ตอนที่เราบ่มีสิ่งที่เราตามหาคือหยังสิ่งที่เราขาดนะคะนั่นก็คือเงินนะคะหาคนรวยไงนะคะคนที่ดูแลเราได้ก็เอาไว้ทีหลังรวยก่อน ได้เงินแล้วก็เลิก ไม่ได้ออดสอน แต่วันหนึ่งที่เราเก่งมา พอมีเงินมีหน้ามีตามีอะไรเนี่ย สิ่งที่เราตามหานะ ก็คือคนที่เข้าใจเรา รักเราอดทน ขยันสำคัญเลย แล้วเรื่องเงินนี่เขาเสียไว้ทีหลังนะคะ ฉะนั้นนะคะ ทุกคนจะไอซิบอกว่าถ้าสมมติว่าเฮาให้คุณค่ากับตัวเองนะคะ มันสิมีราคาขึ้นมาทันที สมมติว่าเราเป็นคนหนึ่งนะเนี่ยผู้หญิงผู้นี้บ่ได้มีอย่างนะ ถ้าผู้ชายเข้ามาในชีวิตของเฮานี่เขาจะเห็นแค่ว่าเออเฮาสวยนะคะอยากแต่งงานกับคนนี้เขาจะเข้าใจเฮาเขาจะฮักเฮาแค่ความรัก เขาแต่งเฮาห้าหมื่นนะเพราะว่ารักและเข้าใจนะคะเอออาจจะไม่ได้งานไปเออห้าหมื่นพอ โอเค นี่เฮามีโตของเจ้าของแล้วเฮามีร่างกายของเจ้าของแล้วทำยังไงเราถึงมีคุณค่าหนึ่งคือสร้างความเก่งให้กับตัวเองนะคะความเก่งขยันความหมั่นเพียรนะคะ แล้ว ผู้ชายที่เขาจะเห็นว่า เออ ผู้หญิงคนนี้นะเหมาะกับการที่จะเป็นแม่ของลูกแล้วนะ จากที่สิแต่งห้าหมื่นพี่น้องล้านหนึ่งเขาก็แต่งเฮาเพราะว่าสร้างคุณค่าของตัวเอง วันไหนที่เรามีคุณค่าเรามีราคานะคะอย่าสุคิดว่า เออเฮาเป็นของเฮาเนี่ยแหละ เป็น ordinary ทั่วไปของเฮาเนี่ยแหละเฮาบ่ต้องไปสนใจว่าไผสิฮักเฮาบ่ฮักเฮาตอนเป็นเด็กเราต้องการแค่ความรักนะคะทุกคน แต่ตอนที่เราเป็นวัยกลางคนอะถ้าสมมติว่าเฮาคบกันในวัยกลางคนเฮาบ่ได้ต้องการแค่ความรักนะ เราต้องการคนขยัน ต้องการคนดูแลเราได้นะคะไอซิมองเห็นภาพเนาะสมมติว่ามีผู้ชายคนหนึ่งแบบโปรไฟล์ดีมากเลย โปรไฟล์ดีมากเนี่ย ถ้าเราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเราก็สิคิดว่า เขาบ่มาแนมเราดอก ผู้หญิงคนหนึ่งพ่อแม่จนฐานะไม่มี เป็นลูกชาวนา เขาไม่มามองเราหรอก แต่ถ้าสมมติว่าเราเห็นผู้ชายคนนั้นมีฐานะและเราอยากใส่แรงชักจูงของเขาเจ้าให้หันมาสนใจเราเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่คุณค่าเข้าไป ใส่ความเก่งเข้าไป ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไป เพื่อที่จะให้คนคนนั้นเห็นคุณค่าของเรา หลังจากนั้นราคาตามมาเป็นล้านเขาก็แต่ง ถ้าเรามีคุณค่าพอนะคะ ผู้หญิงทุกคนไอ้ว่าเลย แต่โดยส่วนมากแล้วผู้หญิงทุกวันนี้เขาเก่ง เขาไม่ได้แบแบมือขอเงินผู้ชายนะคะทุกวันนี้ ผู้หญิงเขาเลี้ยงตัวเองได้นะทุกคน โดยส่วนมากแล้วผู้ชายด้วยซ้ำไปทุกวันนี้เป็นช้างเท้าหลัง ผู้หญิงทำงานหนักกว่าผู้ชายนะ เขาอาจจะไม่ได้ไปเฮ็ดงานแบกงานหนักงานงานแบกงานหนัก งานก่อสร้างก่อสร้าง แต่เขาขายของออนไลน์บางครั้งเขาก็ได้วันหนึ่งสองสามหมื่นสี่ห้าหมื่นนะ บางครั้งเขาจะทำ YouTube สร้างเพจทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าถามว่าผู้ชายทำได้ไหมทำได้ แต่เรื่องละเอียดอ่อนอย่างเงี้ย โดยส่วนมากแล้วผู้หญิงเขาจะชอบทำนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ สร้างสร้างคุณค่าของตัวเอง แล้วเราจะมีราคาขึ้นมาทันทีสำหรับวันนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่มีไอกับปาเสมอมา ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย